สวัสดีค่ะวิฟฟี่ Channel อ่าวันนี้เราจะมาดูคุณยายทอดหูหมูกรอบนะคะ คือ ทำคราวที่แล้วกินหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วมันอร่อยคราวนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอีก สี่หู เราต้มสุกเสร็จแล้วเราก็หั่นนะคะ หั่นให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาทอดนะคะนี่คุณยายทอดกำลังทอดกรอบอยู่นะ คงจะโอเคเห็นไหมคะ หูหมูทอดกรอบนะคะอ่า จะมาทำหูหมูทอดกรอบนะคะ ได้ยังได้ที่ยังเอ่ย ดูก่อนว่าได้ที่ยังกรอบโอเคไหม มาดูก่อนนะคะว่าจะได้ที่ยัง ยัง ยังไม่ได้ที่เราต้องทอดให้อีกทอดไปอีกนะคะทอดไฟไปอีก ไฟร้อนไปอีกนิดหน่อย มันยังเหนียวอยู่ เอาอีกสักห้านาทีนะคะ เอาอีกสักห้านาที แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาผัดผัก ให้คุณลุงนะคะคุณลุงเขาจะกินผัดผักวันนี้นะคะ นะ แล้วเขาเลิกงานมาแล้วเขาจะกินผัดผักกับข้าววันนี้เขาขอกินอาหารไทย <laughs> ทอดไปเรื่อยๆนะคะให้มันกรอบๆมันจะได้อร่อยถ้าไม่กรอบแล้วมันเหนียวนะคะมันต้องให้กรอบ งวดที่แล้วนะหกหู <laughs> ไม่ถึงสองวันหมดเกลี้ยงตักเลย อร่อยค่ะอร่อย งวดนี้ก็มาเพิ่มอีกสี่หู ที่คาฟูมันไม่ค่อยส่วนมากมันไม่ค่อยเจอนะคะนานๆที่จะเจอแต่เราต้องไปสั่งที่ร้านขายขายเนื้อนะคะ แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะถ้าอยากได้เยอะเนี่ยสั่งล่วงหน้า หนังหมูก็เหมือนกันต้องไปสั่งเขาล่วงหน้านะ ใกล้แล้วใกล้จะได้ที่แล้ว เตรียมกันนะคะ จะเตรียม แล้วก็เก็บใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ที่ที่ปิดมันจะได้มันจะได้ไม่โดนอากาศแล้วมันเหนียวนะคะมันจะได้ไม่กรอบถ้าเราใส่แล้วแล้วรูดรูดไว้อย่างเงี้ยอากาศไม่ค่อยเข้า มันก็จะจะกรอบนะคะ วิธีเก็บไว้กินนานได้นะคะ ก็ทำครั้งหนึ่งบางครั้งก็ทำเยอะกินเป็นอาทิตย์นะได้กินเป็นอาทิตย์ ก็ คราวที่แล้วคุณยายก็เอาไว้ทอด ทำเป็นกากหมูคุณยายก็ทำได้หลายถุงอยู่รู้สึกจะอยู่ยังอยู่เหลือสามสี่ถุงนี่แหละ ที่ซื้อหนังหมูมาเมื่อก่อนนะ ซื้อหกกิคิดว่าหกกิโลนะหกกิโลกรัมทอดแล้วก็ใส่เป็นถุงถุงที่ตลาดเขาขายถุงละห้าบาทห้ายูโรนะคะเนี่ย คุณยายมาทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะ กลัวถ้าเอาไว้นานถ้ากลัวไว้นานเนี่ยมันไหม้แล้วมันจะขมไม่ให้มันไหม้เยอะคิดว่าพอแล้วแหละถึงห้านาทียังไม่รู้ นะคุณยายพอแล้วเดี๋ยวมันขม ถ้ามันขมแล้วมันจะทานไม่ได้นะ โอเคแล้ว เห็นไหม สีสันน่ากินนะคะนี้อืมหอม หอมกลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ยอันนี้มีแค่สี่หูเองนะคะ โอเคเป็นว่าเสร็จภารกิจค่ะวันนี้ อ่ายังไงก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายของยายวิฟี่หน่อยนะคะจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับวันสงกรานต์วันนี้ก็ให้ทุกคนสุขสันต์มีความสุขนะคะ สนุกสนานอย่างมีสตินะคะเป็นไปได้ก็ ทำสงกรานต์มาเล่นน้ำไม่ได้เราก็ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อยู่ในบ้านกันแล้วกันนะคะก็ได้บุญเหมือนกันโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ